สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เอ็กซเรย์เสร็จก็มากินข้าวที่โรงพยาบาลนะคะ กินอาหารเช้าเนาะ โอ้ย โอ่งใบนี้ใหญ่จัง Det er rigtig stor og hvad er det? ไปค่ะ ออกไปข้างนอก ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ข้าวเช้ามากินที่โรงพยาบาล เอ็กซเรย์เสร็จแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ผลตรวจนะคะ ต้องรออีก 2-3 วัน นี่โรงพยาบาลใหญ่มากทุกคน กี่ชั้นอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดชั้นนะคะ ทางนี้ก็ใช่นะคะ ทางนี้ก็โรงพยาบาลนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเป็นห้องตรวจห้องอะไรเนาะ แล้วก็กำลังก่อสร้างอีก นี่ค่ะ นี่ ตาทำอะไร โอ้ เนาะ เราตอนนี้เดินไปที่รถนะคะ ก็ถ่ายเอาสักคลิปหนึ่งค่ะ ส่งเจ้านาย ดูค่ะ มีคนนั่งอยู่ข้างบนโน่นนะคะ ส้นกันซะสู กว้างมากค่ะทุกคน <coughs> ถูกเจาะเลือด ตอนเข้าไปในเครื่อง มันก็จะร้อน เหมือนปวดเยี่ยวค่ะทุกคน แต่ว่า เหมือนเยี่ยวออกอะ แต่ว่ามันไม่ได้เยี่ยวออกนะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ไปทานข้าวตรงนั้นนะคะ อาหารเช้า ทานขนมปังกาแฟนะคะ เพราะว่าออกจากบ้านแต่เช้า เมื่อเช้านี้ออก 6 โมงครึ่ง นี่ค่ะ เขาทำอะไรอะ ขุดต้นไม้เหรอ ดึงต้นไม้ขึ้นหรือไง Ja. Ja, det tror jeg også. Ja, men det er ikke nu. Det snurrer. Det skal snurre op. Det skal snurre op.
Så sidder oppe og styrer det.
นู่นเขานั่งอยู่บนโน้นนะคะ ที่arbejder คนทำงานอยู่นั่นเราค่ะ นี่เขากำลังต่อเติมทำต่อนะคะนี่ โอ้ย นี่โรงพยาบาลทั้งนั้นนะคะทุกคน เมื่อกี้ที่ไปเอ็กซเรย์อยู่ข้างโน้นค่ะ นี่เดินมาทางนี้ อ๋อ มีกี่ตึกอะ <coughs> 60 กว่า นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ใช่ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร อะไรประมาณนั้น นี่ค่ะ นี่คือที่นี่ทั้งนั้นนะคะทุกคน เห็นไหม จะมีที่ambulance คือรถพยาบาลเข้าออกตรงนี้นะคะทุกคน เห็นไหมรถพยาบาลสีนี้นะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กก็อากาศมืดครึ้มค่ะ วันนี้อากาศมืดครึ้มนะคะทุกคน โอ้ อันนี้เลเซอร์อะไรเนี่ย รถ อันนี้ก็เป็นสวน เดี๋ยวเข้าไปดูสวนหน่อยนะคะทุกคน Jeg skal gå og filme lidt her.
Okay.
Fordi det er dejligt. นี่นะคะ โรงพยาบาลทั้งนั้นนะคะเนี่ย แล้วแต่ตึก ตึกทำอะไรทำอะไรนะคะทุกคน ใหญ่มาก นี่เราเข้าเดินไปนี่หน่อยนะคะ นี่เขา det er gå til den anden hospital. โอ้ย ร่มรื่นค่ะ
Ja, vi kommer lige over, hvor vi kommer fra nu.
Ja, der var vi spiser der. <coughs> เอาค่ะ โอ้ย ดอกไม้สวย นี่ดอกอะไรอะ เหมือนดอกยาสูบเลย แต่ไม่มีกลิ่นค่ะพี่น้อง โอ้ย กระแต กระแต ตาบอกให้ดู กระแต กระรอก สีแดง สีแดง ดูค่ะ โรยหมดแล้ว ทานตะวันก็โรยแล้วนะคะ นี่ก็ดีนะคะ เป็นสวนหย่อมที่โรงพยาบาลก็เขาก็มานั่งพักได้ เวลาหมอ เวลาพยาบาลเครียดเครียด อ้าว นก อุ้ย มาเกาะนี่ ดูค่ะ กิ่งไม้ดีเหลือเกิน ร่มรื่นค่ะทุกคน นี่ อ้าว เจ้าแม่นั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ เบิ่งหน้า คือเป็นทุกข์แท้เนาะ นั่งอ่อยส้อยอยู่ <laughs> Se, han eller hun en seng. De ligesom, åh, forever, eller sådan noget, ikke?
Det er deres sviger, der sidder
Ja.
Fortsætter.
Ja.
Nå, der er ikke så meget. Der er kun lige
เหมือนกับไม่มีกำลังใจ Det kan man godt gå ondt der. Men nej, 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 nej.
Ja, ja, jeg er godt klar over. Jamen, jeg tror faktisk, uden at gøre mig helt klog, så ligger stationen nok i den retning der.
นี่นะคะ สวยงาม Så vi går. ดอกไม้สวยๆ เดินไปด้วยกันค่ะ ไปที่รถ เมื่อกี้ไม่ทัน กระรอก เอ้ย กระแต กระรอก กระรอกแหละ ตัวแดงๆ ถ้ากระแตมันก็จะตัวลายๆ ใช่ไหมคะทุกคน เออ กระแตก็จะตัวลายๆ นะ อันนี้กระรอกแหละ ตัวสีแดง เออ ต้นไม้นี่น่าให้เด็กขึ้นเล่น <laughs> ค่อยมาเอ็กซเรย์ แต่ค่อยไม่ตื่นเต้น แต่พ่อใหญ่ตื่นเต้นกว่าค่อย ตื่นตั้งแต่ตี 5 ว่าซั่น เฉยๆ ค่ะ อะไรจะเกิดก็เกิด นี่นะคะ นี่สิ De kan godt gå der. นกอะไรอะ เฮ้ย วิ่งเร็วจัง นี่ฮะ นี่เป็นสวนนะคะทุกคน Så vi går. นี่ค่ะ ดอกไม้สวยไหม โรงพยาบาลทั้งนั้นนะคะเนี่ย นี่ สองข้างทาง พาสปอร์ต สองข้างทาง Hvad betyder det?
Hvad siger du?
Akut?
Akut, det er, hvis der er noget, der er sket pludselig, så kan man komme med ind der.
Nå.
Altså ved et ulykke for eksempel. Altså,
ฉุกเฉินนะคะ นี่
eller hvis du har, ja, smadret en finger eller noget i den stil der.
ฉุกเฉินมาตรงนี้ค่ะ ต้นไม้ใหญ่มากเลย ดีจัง ครั้งแรกนะคะที่มานี่ ไม่ค่อยได้เข้าโรงพยาบาลค่ะทุกคน ปีหนึ่งปีหนึ่ง แล้วก็ไม่อยากเข้าด้วยค่ะ นี่เมื่อกี้นี้สแกนข้างในนี้นะคะทุกคน ดูค่ะ จักรยานคนมาทำงานนะคะ เยอะมาก เพราะว่าที่นี่เขาใช้จักรยาน นี่ค่ะ เข้าไปตึกนี้ 7A นะคะ แป๊บเดียวค่ะ เอ็กซเรย์แป๊บเดียว ไม่ถึง 10 นาที ก็ออกมาแล้ว Det tager ikke 10 minutter en gang. รูปปั้นสวย รถอยู่ข้างหน้านะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่มารับชมจนจบคลิปนะคะ Thank you to everyone for watching. สวัสดีค่ะ